โซเชียลแคมครับมื้อนี้ เชาวลิตนะครับเด้อสิพาไปเที่ยวเมืองภูเก็ตนะครับมื้อนี้สิเข้าไปในตัวเมือง ไปเบิ่งเมืองเก่าครับ ต้องไปเบิ่งมันเก่าซ้ำใดครับ ถ้ามันบ่เก่านี่แสดงว่าบ่แม่นเมืองเก่าครับมื้อนี้
แต่มันเก่ามันเป็นเมืองหยัง
ก็สิเป็นเมืองใหม่ครับถ้ามันบ่เก่า ใหญ่ของพี่น่ะ
นี่พี่ก็เป็นของใต้นะ
ของพี่นี่คือไม่ใช่คนใต้แต่พี่เป็นคนทุกที่
ว่าก็เสียงขึ้นไต่เนาะแบบนี้
แต่ตอนนี้พี่กำลังทำผิวให้กลมกลืนกับคนในพื้นที่ไง สวัสดีครับ ตอนนี้เขามาฮอดแล้วนะครับภูเก็ตนะครับ อันนี้ย่านเมืองเก่านะครับ สังเกตหัวนะครับหัวก็ยังเก่าๆอยู่ครับนี่ยังไม่ได้ทาสี
มันห่างก็ดิ
นี่ครับนี่โอ้ยเบิ้งนี่ครับรถประจำถิ่นนะครับเด้อนั่นครับ เบิ้งข้างหน้าครับ เบิ้งข้างหน้าครับ
ค่ะพี่เต้ย
เบิ้งข้างหน้าครับ กำลังเลี้ยวครับ
จ้าฮัลโหล
นี่แหละครับเขากำลังสิเขาเมืองเก่าครับ เบิ้งข้างหน้านะครับ สีนั่นครับ
แอปเฉย
ดู ดูข้างหน้า
ดูข้างหน้าคนขับ
ดูข้างหน้าดูข้างหน้า
เบิ้งนะครับนี่แหละครับฮอดแล้วครับฮอดแล้ว ตึกกับสิปิดตึกส้มเก่าๆนะครับเด้อนี่ย้อนไปเมื่อสมัย50-60 ปีที่แล้วครับ ตอนนี้ ผมก็ยังบ่เกิดหรอกครับ แต่ว่าพามาเบิ่งเมืองเก่าๆครับ โอ้ยเบิ่งย่านครับ
อารมณ์ยาก
มาภูเก็ตนี่ตอนนี้ขับรถง่ายครับตะกี้นี่แถวนี้เขาสิเขามาบ่ได้เลยครับ
ทำไมอ่ะพี่
รถติดแห้งครับ
ถ้ารถไม่ติด
ถ้ารถบ่ติดก็
ก็ ได้ไปง่ายๆครับ
อันนี้เบิ้งบ้านครับเบิ้งบ้านรูปกล้องบ้านครับ เห็นบ่ครับนี่ สีเขียวๆนี่ครับ
เป็นสีฟ้าเลย
อันนี้มันเขียวครับ
ไอ้กล้องข่อยคือฟ้า
กล้องฟ้า เห็นบ่ครับบ้านตึกเก่าๆครับนี่ครับบ้านตึกเก่าๆนี่ครับนี่ signature ของ เมืองภูเก็ตครับ อันนี้นะ
คืออย่างครับ
ก็เป็นเห็นบ่ครับ หัวก็จะเป็นไร่เก่าๆครับ หัววัดนะครับนี่หัววัดหัววัดอันนี้หัววัดครับ หัววัดก็จะเป็นเมี่ยนคูขาคูขาจังน้อยครับ เอาไว้ป้องกันยังงูบ่ครับ ป้องกันคนมาขีดเขียนครับ มันสิวาดบ่ได้เด้ มันบ่เรียบ
มาเหี่ยวใส่ได้บ่
หมาเหี่ยวใส่ได้อยู่ครับ อันนี้เบิ้งข้างขวาครับฝรั่งครับฝรั่งครับ หาก็เห็นฝรั่งครับ
อุ้ยเมื่อเช้าเห็นแล้วด้วยฝรั่งลู
โอ้ยแสดงว่ารอค่ะครับเบิ้งดูคำเบานะรอนี่ครับตึกก็จะเป็นส้ม ไอ้ส้มโปรตุเกสครับอันนี้
โอ้
ผสม
ทำการบ้านพอดี
โปรตุเกสผสมกับอิตาลีครับ นี่ครับแต่พอเขาเลี้ยวเข้ามานี่สิเป็นซุ้ง เก่าคือกันนะครับอันนี้สิเป็น การสิเป็นสังเกตนะครับเสาครับใหญ่ครับนี่รถต่ำนี่รถพังครับอันนี้
เออเสาใหญ่
เสาใหญ่ครับนี่เสาสิบ่น้อยๆแค่แลนคือบ้านเฮาเด้ สิบ่กี่ดี
เอ้า จอดพี่ดิวหยุด
มีชุดในทะเลด้วยน่ะ นี่
อ้าว
วันนี้สิพาไปเบิ่งร้านขายเสื้อผ้าเด้อครับเด้อ
เอาเงินมาไหม
เอาเงิน
ลงครับลงครับลงครับมาเบิ่งครับ
เชิญครับแม่มาครับ
ครับ
เชิญครับแม่มา
อันนี้เจ้านายค่ะ
อันนี้เมืองเก่าครับเมืองเก่า
โอ้ยชุดสวย เดี๋ยวขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการเที่ยวทริปนี้เปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
ฮะ
เปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
เข้ามาฮอดแล้วครับมาฮอดเมืองเก่าครับสิพามาเบิ่งร้านเสื้อผ้านะครับเด้อมื้อนี้เขาสิได้ใส่เสื้อผ้าไว้ถ่ายรูปอยู่เมืองเก่านะครับคนอีสาน
เป็นช่องแชทไปแล้วแหละหนูว่า
บ่เคยใส่อัน
นี่เป็นล่ามเป็นล่าม
เสื้อภาคใต้จักเทียครับอันนี้มื้อนี้สิใส่มื้อแรกครับอันนี้ก็สิเป็นน้องมานํครับตาเฮ็ดหน้าตาโง่จักหน่อยนึง
หนูรอที่
นะครับ สายาของเมื่อคืนนี่ก็สิเป็นไอ้ไหมไทยนะครับ ปันอย่างเดียวครับปันปันนี่ปันปันนี่ครับ เอาเดี๋ยวเขาสิพาไปครับไปร้านคุณต้น
ไปเปลี่ยนชุดที่ร้าน
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านท
งอ งอคากี้
ี่
งอคา
ร้านอะไรวะ ตอน
งอคากี้
นี้เราจะมาใส่ชุดพื้นเมืองของ
มาครับข้างในนี่งามงามครับเห็นบ่นี่โอ้ยนี่ครับทำมานั่งกินเบียร์ครับตอนแรกนี่ครับ ม่วนครับได้ฟังเพลงหมอลำไหมไทยไร้พรหรือว่ากุหลาบแดงนะครับนี่
ไหมไทย ไหมไทยอุไรพร
ครับ
ไหมไทยอะไรอุไรพรคืออะไร
อันนี้ที่เป็น ไม่
ไม่ซักไม่โอ้
แป้นไม่แป้นไม่แป้นอันใหญ่ยังน้อยนึงครับเดี๋ยวมาครับอันนี้ที่เป็นโต๊ะเก่าๆครับถ้าเป็น
ไม่ซ้ำซา
สมัยตะกี้นะครับในหนังไทยนะครับที่เอาตีกันตีไส้อันนี้นะครับตีกันครับ มาครับอันนี้ ชุดแรกนะครับนี่ครับ เสือ เป็นออกแนว ที่เป็นคือผ้าหมอห้อมบ้านเฮานะครับต่างกันมีลายครับเห็นบ่ครับมีลายนี่ถ้าลองเกงคาปั๊บกลายเป็นอะไรครับสีกลายเป็นในปรมาจารย์ครับอันนี้ยิบมันเอาไอ้คันดูยิบมันยาก นั่นดิเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ
เดี๋ยวน้ำเสีย
ไปย่างครับเบิ้งบันนี่เบิ้งของมันยิ่งนะครับเบิ้งมันยิ่งบันนี่สุดนี้ครับมันยิ่งนี่นี่ครับนี่ครับเบิ้งดูนี่ซินย้อนนี่ครับซินนะครับ
มาค่ะเดี๋ยวจะ พามาชิม
อันนี้ครับอันนี้โรตีครับโรตีนี่โรตีครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกัน
ตอนบ่ายเราจะได้มาทานกันนะครับผม
เปลี่ยนสถานีนะ
อันนี้รสอะไรครับ
อันนี้ใบเตยตบค่ะ
ใบเตยตบ
ใบเตยตบ แล้วก็ราดนม
แต่ไม่ใช่คนทำตบ ใบเตยเป็นคนตบ เดี๋ยวตอนบ่ายเรามาชิมกันครับ
ไงบ้างคะ
โอเคครับ
รายการคุณเชาเชาคะเป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
ทริปนี้เรามาภูเก็ต
มือนี่เขามาภูเก็ตครับมือนี่
อ๋อแม่เคยใส่วะ
เอา
เขาสิจับห้องเขาสิจับห้องเดี๋ยวใส่แมสที่ใส่วะเขาไม่จับหรอกเนาะเขาไม่ใส่หรอกเนาะเขาใส่ไหมเขาก็ไม่ค่อยใส่
ฮะ โอ้
อ๋อแล้วต้องใส่
แมสบริษัทหาย
เอา
เอาปิดให้
ละครับลืมแมส โอ้ย
กระเป๋าว่า
มีแมสนะคะ
อุดรธานีครับ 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 ครับ มื้อนี้
ผ่านครับผ่าน
ผ่านด่าน อันนี้มีร้านอาร์ตอยู่แถวนี้นะครับเด้อเบื้องหน้าผมไว้ มีน้ำแจกครับผสมสมุนไพรไว้ใจผมครับรุ่นนี้กินแล้วหัวเตือนหัวเตือน
หัวแบบไหน
อีหลีครับนี่สมุนไพรไว้ใจได้ครับกินแล้วหัวครับหัวมันเมื่อ ร้านนี้ ร้านนี้ชื่อว่าร้านไหนครับ กวางโมจิโต้ครับ กวางมูกิโต้ครับบัดนี้อันนี้ก็เป็นอีกหมองนึงนะครับที่แนะนำครับผม พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวนะครับอันนี้ก็สิเป็นพิพิธภัณฑ์ของจังหวัดภูเก็ตนะครับบัดนี้เฮาพากันเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนครับ ทางเขาก็สะดวกสบายนะครับสิพอตึกเก่าๆเบิ่งไปก็สิเป็นทรงจีนผสมกับทรงยุโรปนะครับอันนี้เขาย่างเข้าไป สังเกตนะครับล้านเข้าไปสิกว้างกว้างหลายครับตอนนี้มาว่ามาเบิ่งเข้าไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ ทางตั้งแต่ปีพ.ศ. 2477นะครับเด้อตัวนี้
อ่านมันบออ่านมองหัน
อันนี้นี่ครับ 2477
เจ้าเฉลยมาเจ้าอ่านมันบอ
ก็อ่านเบิ่งครับ หรือว่าปีอันคริสตศักราช1934นะครับเด้อ มาครับย่างเขามาเบิ่งครับ อันด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นออฟฟิศนะครับ
ใส่แมสไอ้ใส่แมส
จ่าย ค่าเขาเบิ่งครับ นี่นี่ค่าตั๋วเขาเบิ่ง
ใส่แมสใส่แมส
อย่าลืมนะครับช่วงนี้ แมสครับแมส สวัสดีครับบันนี้มาฮอดมืดย่ามกินเลยได้อครับมื้อนี้ร้านโรตีครับมื้อนี้ร้านโรตีมื้อเช้าที่เฮาว่าที่มากินตอนบ่ายครับ อันนี้โรตีใส่ไข่ อันนี้มัสมั่น ซุปหางงัวครับ
มันจะมันยัง
อันนี้แกงเขียวหวาน อันนี้ยังกะเฮ้อ
มัสมั่นไก่
มัสมั่นไก่ครับอันนี้การกินแล้วครับเดี๋ยววิธีการกินนะครับอันดับแรกครับตักโรตีมาก่อนครับตักโรตีมาครับ ใส่น้ำอาจารย์ครับ จะกินถือปุ๊บ นะครับใส่มัสมั่นเข้าไปครับ นะครับ กำลังตักครับ ตักเข้าปากครับนี่
เป็นไงครับเป็นไงครับ
แซ่บครับ แซ่บบอกเลยว่าแซ่บ มาเลยด้านนี้ โย ภูเก็ต
ชื่อร้าน
ด้านนี้แซ่บชื่อร้านยังวะ
ชื่อร้าน ชื่อร้านอะไร
ฮะ โรตียังเกาะ
แบน วินเนอร์
เอ้าบอแมน
ลงไป
สั่งเลยเลยครับนี่สั่งเลยเลย
อันนี้ข้าวหมกเนื้อทอดจ้ะ
อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
อารมณ์พุชนาค่ะ
ฮะ
อารมณ์พุชนา
อารมณ์โภชนา อรุณโภชนาเด้ออย่าลืมเด้อมาภูเก็ตเองอย่าลืมมากินให้ได้ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน แซ่บปะแซ่บปะ ตาคำใหญ่ๆแน่ว่าแซ่บ โอเค เย้ โอ้ย เหี้ย มันยัง เย้
ไม่ที่ถ่ายคู่เขาอะไร
อ๋อ
เหี้ยมาไม่ได้แล้ว